ปาเจโร่สีแดงแต่งดุ สวยทุกสไตล์ สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปอตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าปอจะเตรียมเจ้า Pajero Sport จี ที Premium สีแดงคันนี้นะคะ ไปส่งให้ลูกค้านะคะ พี่พนม พี่เจี๊ยบที่จังหวัดนครสวรรค์กันเลย แล้วคันนี้นะคะ ปอแต่งแบบตามใจลูกค้าเลย พี่เจี๊ยบบอกว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ปอจัดให้เลยค่ะ เอาให้สวยให้ถูกใจนะคะ แล้วเดี๋ยวปอพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง นี่ค่ะ เริ่มจากข้างหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ข้างหน้านะคะ ปอจะแถมเป็นโลโก้ Pajero Sport แบบนี้นะคะ เป็นสีดำ เพราะว่าคันนี้เราแต่งสไตล์แบบแดงดำนะคะ สวยดุสวยแต่ดุนะคะคันนี้ แล้วก็เข้ากับกระจังหน้าสีดำตัวนี้ค่ะ ซึ่งปอทำสีให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้จ้ะแล้วก็นี่ค่ะชุดสเกิร์ตของเรานะคะ สเกิร์ตก็จะเป็นตัวสเกิร์ต Sport Rider แบบเดิมนะคะ ทรงนี้นะคะสวยมาก เพราะว่านี่มันจะมีตัวดำตรงนี้ตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ เป็นโทนแบบแดงดำนะคะ เรารักษาคอนเซปต์ไว้ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ส่องสว่างเวลากลางวันติดตลอดเวลาที่เราสตาร์ทเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ครอบไฟเลี้ยวแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ติดมาให้ฟรีเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ยังคงรักษาคอนเซปต์อยู่ก็คือเป็นแดงดำเริ่มจากล้อก่อนเลย ล้อตัวนี้นะคะ ปอพ่นสีให้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เหมือนแบบ Elite Edition นะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นคิ้ว คิ้วสีดำเงาแบบนี้ทั้ง สี่ ประตูเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ เพื่อว่าเป็นสไตล์แดงดำค่ะ แล้วก็นี่ค่ะกาบข้างประตูเราก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ ทั้งกาบข้างนะคะ ทั้งเบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็มีครอบมือจับด้วยนะคะ ตรงนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบให้ดำแดงเยอะที่สุดก็เลยจัดให้เลยค่ะ แล้วด้านบนนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ ปอก็จะมีตัว rack หลังคาของ Carry Boy ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ที่กำลังเหมาะกับ Pajero Sport เลยแล้วก็กันสาดข้างค่ะ ก็จะติดมาให้ด้วยทั้ง สี่ ประตูเลยนะคะ แล้วเลื่อนลงมาหน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบถังน้ำมันสีดำนะคะ เป็นไง แดงดำทั้งคันเลยถูกใจไหมคะ เดี๋ยวให้ไงเรามาดูข้างหลังกันต่อเลยตามมาค่ะ ค่ะ แล้วส่วนของด้านหลังนะคะก็คือว่านี่โลโก้ Pajero Sport นะคะ แบบที่ลูกค้าชอบกันมากๆเลย จะเป็นโลโก้ท้ายแบบมีไฟแบบนี้ค่ะ เวลาใส่เหยียบเบรกนะคะ หรือใส่เกียร์ถอยหลังก็จะมีไฟสีแดง ไฟสีขาวขึ้นที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ในเมื่อมีครอบไฟหน้าครอบไฟเลี้ยวนะคะ ก็ต้องมีครอบไฟท้ายด้วยค่ะ ลูกค้าชอบแบบนี้ก็เลยปอก็เลยใส่มาให้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตที่ทรงยอดฮิตมาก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 เลยค่ะ เพราะว่าทรงนี้นะคะท่อกลมแบบคู่เนี่ยสวยมาก เอาจริงๆนะ สวยจริง แล้วก็ลูกค้าก็ชอบกันมากๆด้วยค่ะปอลูกค้าก็เลยเลือกติดมาทรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อไหมคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ จี ที Premium เนี่ย ออปชั่นข้างในอ่ะก็เยอะเหมือนกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ กุญแจของ Pajero Sport จี ที Premium นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกุญแจให้ สอง ดอกด้วยนะคะ เป็นกุญแจรีโมททั้งคู่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวปอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะคะ เหมาะสำหรับคนขาสั้นแบบปอมากๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถปรับมาถึงได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เลยนี่ชิดอย่างนี้เลยนะคะ แต่ปอจะเลื่อนหน่อยอ่าเราเวลาสตาร์ทก็สามารถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ ตัวนี้ ว้าวหน้าจอแบบ นึกว่าขับเครื่องบิน <laughs> คือว่าตัวนี้มันจะมีจอ แอล ซี ดี ของผู้ขับขี่แยกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้หลายรูปแบบด้วย แล้วก็จะมีระบบที่เชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วยนะคะ ส่วนมาที่ด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นจอระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวกบลูทูธนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ด้วยนะคะตัวนี้ แอร์ของเราก็จะให้เป็น แอร์ Auto มาเลยนะคะ อุณหภูมิแยกซ้ายกับขวาด้วยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานี่ค่ะ มีที่ชาร์จแบตไร้สายด้วย นี่อันนี้นะคะ เป็น wireless charge นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เอาโทรศัพท์มาวาง สมมติอันนี้โทรศัพท์เนาะ ก็วางนี้ก็ชาร์จแบตได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาที่เกียร์ของเรานะคะ Pajero Sport เนี่ยจะให้เกียร์ออโต้แปด speed มาตั้งแต่ตัวแรกเลยค่ะ แล้วก็พวกเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็แบบเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เบรกมือออโต้โฮด้วยค่ะ ตรงนี้ก็มาครบครันจริงๆนะคะ แล้วส่วนในด้านหลังของปอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอเพดานนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อมือถือแบบ Mirror Link หรือว่าสะท้อนภาพหน้าจอนั่นเอง เป็นไงคะ ครบครันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ และโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะปอต้องบอกเลยว่ามันพิเศษแบบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดาวเริ่มต้นนะคะ เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะเลือกรับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ถึง สี่ ปีกันเลย หรืออีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง สาม ปีนะคะ คุ้มมากๆๆๆๆเลยค่ะ หรือจะเลือกแบบชุดแต่งแบบนี้นะคะ จัดเต็มนะคะ ปอก็ทำโปรโมชั่นให้ได้เลยนะคะ อยากได้โปรแบบ แต่งเต็มนะคะ แต่งออฟโรดหรือว่าแต่งสไตล์ไหนอะทักหาปอโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวปอจะส่งข้อมูลแล้วก็รายละเอียดให้นะคะ แล้วเดี๋ยวปอทิ้งเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์มาให้ตรงนี้นะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ อยากมาทดลองขับมาดูรถนะคะ โทรหาปอโดยตรงได้เลย เดี๋ยวปอจะล็อกคิวไว้ให้ทดลองขับด้วยค่ะ จะได้มาพร้อมดูรถแล้วก็ได้ทดลองขับด้วยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก่อนจากกันนะคะ ปอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอแล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญทุกคนด้วยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ปอขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ